นะครับ พระเอกใหญ่ประจำช่องครับ นี่แหละครับเขาก็จะไถยังสิออกแล้วครับ นี่ครับ ผู้ใดพ่อตุ้ยบ่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็น เป็นกำลังไถตออ้อยหรือตออ้อยนะครับเขาจะ เขาจะปลูกใหม่แล้วนะครับ เห็นคนหลายๆในพ่อแม่นยังได้พี่น้อง เป็นปรากฏการณ์ใหม่ คนมาเก็บด้วงครับ เบิ่งเขาเจ้าเก็บด้วงครับ มันเอาบุญพระเวทว่าแม่นเอาบุญพระเวทได้ว่าแม่นแฮอัน อันผ่านพระเวทของพระเวสสันดรดิ อันนี้ มันเป็นด้วงเป็นตัวอ่อนของด้วงหนวดยาวนะครับ มันจะฝังตัวอยู่ใน กออ้อยนะครับอยู่ในเงามันพี่น้อง ที่แรกก็นึกว่าก็เจ้าแห่นาค มันโบแมนได้บัดเนี่ย นั่นแดงสวัสดีครับ เอาไม่ยังก็ได้ ผูกแขนยังเส้น กล้องก็บ่ชัดปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเอา เนี่ยนะครับค่อยก็จะไถไปนู่นแปลงนี้นะครับเคยถ่ายแล้วล่ะ เคยลงยาเขาเคยฉีดยาอยู่ นะครับ เอาบุญบ่ พูดได้ ได้สวัสดีครับ อะไรสวัสดีครับ ว่าเทศบาลนั้นเราเอาบุญ <laughs> ครับภาพที่ท่านรับชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็น กระบวนการไถแล้วก็รื้อตออ้อยนะครับ มันจะมีอันตัวด้วงได้บัดนี้พี่น้อง นึกว่าแห่นาคโมเมนเด้ แห่ผ่าไตครับโมเมน ไปแขนไปถึงยังไงแดง
หลุดเขาน่ะนอนอยู่ที่กัน
รถโอ้ นี่นะครับมันเป็นตัวอ่อนของตัวด้วงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสู้ไปเบิ่ง ห้อนได้เลยนะ เอาไปให้ยังกินกับตัวจะนี่นี่มันมันเป็นตัวด้วงอย่างนี้นะครับ เออไปขัว นะครับ นะครับเขาก็จะไถ กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแหละ ปลาตัวดวง วันนั้นมาจากกรุงเทพไหม มาแล้วก็แล่นเขาให้เจ้าของแล้วก็มาให้เสียอันเนี่ยแหละ
มามือมันคนหน่อยเด้มือคนหลายเออ
เห็นพ่อไทยไปให้โยโยน หน้าผมมัน เอาเขาจะเอาบุญบ้างเหรอ <laughs> นะครับ โอ้พี่น้องอย่าอย่าเพิ่งวิ่นหัวได้อเบิ่งรถไถเขาเจ้าเรือต่ออ้อยบนผู้ใด รถผู้ใดว่าน้ำมิดบ้างเหรอ เนี่ยนะครับ ตัว ตัวนี้มันมันมันเป็นตัวอ่อนของด้วงหนวดยาวอ้อยหรือว่าแมงกอกนั่นแหละครับแต่ว่าผมสิบ่กินตัวไอ้ผมจะไม่กินตัวนี้นะครับผมผมว่ามันเป็นแต่ย่านไหม ผมจะกินแต่ว่าผมจะกินตอนตัวมันตัว แมงมันเป็นแมงกอกแล้วเนี่ยมันแซ่บด้วยนะอันนั้นแซ่บ โลเป็นพันเนี่ยครับ ว่าว่าเป็นของถูกแพงเก้าเนื้อเนี่ยครับนี่ เดี๋ยวเสียเบิ่งบรรยากาศ มันไก่หดมันซุ่มเดี๋ยวจะออกไปตีใบอ้อยน้ำด้วยนะแดง
ตีใส่
ในปุดจะไปตีอยู่ อยู่แปลงของมันนั่นแหละ มัวแต่เอามันแก้ไปทั้งหมดหัน
เห็นมันเบียดแกใส่อยู่
เดี๋ยวผมจะตามน้องชายไปเดี๋ยวผมจะเป็นในไร่ของเรา อันนี้แหละครับนี่แหละครับนี่แหละผมว่ามันเป็นแต่ยาเนี่ยเขาใส่ขี้ออกได้แล้วก็ทอดว่านาลาด เออนาลาดได้ออกแล้วนี่เท่าแก่ยัง
ผมจะแม่
เสียอันบอกมาบ่ ออก <laughs> ออกมามาเลยจับห้องแห่งเดียว
ว่าจับนี่แต่เขาบอกใครมันเก็บออก
พอไอ้เก็บออกเพราะมันกินอ้อยครับ
เออ
ตัวนี้มันเป็นตัว ศัตรูร้ายนะครับของอ้อยนะครับ อ้าว นะครับ พระเอกใหญ่ประจำช่องครับ นี่แหละครับเขาก็จะไทยยังเสียออกแล้วครับ นะครับ ผู้ใดพ่อตุ้ยบ่ ฮะ พ่อตุ้ยบ่
แม่น
โอ้ยมาได้แนวข้างแต่บ้านนี่ พี่น้องไอ้มันฝุ่นไหลเนี่ยนี่นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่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  แดงนี่มันขาดเครื่องหรอนี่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  นี่แหละครับมันจะฝังตัวอยู่ในกอ อย่างนี้แหละครับ มันก็จะโตขึ้น เป็นตัว เหมือนแมงกวาง แมงข้ามภาษาอีสาน
แม่งแม่งนะเขาเอิ้นแม่ง
แมงกวางในภาษาเหนือ แมงข้ามที่มีเขาไว้ชนกันนั่นแหละครับ
แม่งด้วงนี่เขาเอิ้นแม่งก็ละแม่ง
คนละอันกับแมงค่ำแต่ว่า นะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับว่าแม่นเอาบุญพระเวทเด้พี่น้องเอ้ยบุญเดือนสาม ว่าแม่น
เอิ้นแมงมาลี่สิเขาเอิ้น
เออ
ภาษาไทย
นะครับ ว่าตัวนี้คือได้ใบรถคันนี้วะ รถเราห่างอีกแล้วด้วยนี่ นี่นะครับมันเป็นแหล่งที่พึ่งพิง ของ ชาวบ้านนะครับเป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งอาหารนะครับ
ตามฤดูกาล
ป่า รถผู้ใดวะเนี่ย เสียนบ่ เนี่ยนะครับไปดูรถไถครับ ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ บ่อยากขับรถเกี่ยวขอบบ่เนาะ
อย่าระวัง
โอ้
ระวังหัวแล้ว
ว้ายจะไปไหวมันก็
เนี่ยนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆในไร่นะครับที่ก็ยังเก็บตัวด้วงนะครับที่เรียกว่าด้วงหนวดยาว นะครับศัตรูตัว ฉกาจของอ้อยนะครับมันจะฝังอยู่ในกออ้อยครับ เพิ่นสิใส่รถไถงัดจังซี่แหละครับ สุดลูกหูลูกตาครับก็มีแต่ไร่อ้อยนะครับ เนี่ยนะครับ เขาจะเอาเขาจะเอา กากตะกอนหม้อกองนะครับแล้วก็ บางครั้งก็เรียก คีโมเลกากอ้อยนะครับอีกอีกหนึ่งมันคนละอันมันคนละอันครับ เขากันยังก็ filter cake บอกคือยังก็ มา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 เนี่ยนะครับมาใส่ให้เป็นปุ๋ยอย่างนี้เขาก็จะกระจายเขาก็จะหวานนะครับทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้ แมงกอกพวกนี้มันก็ฝังอยู่นี่แหละครับ นะครับผุ่นเบิดสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเลย ว่าแม่นข้าเจ้าเอาบุญได้พี่น้องเลย นะครับ ว่าแม่นแห่นาค เก็บแมงกอกครับเทศกาลเก็บแมงกอกครับ <laughs> นะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดเป็นช็อตๆมาให้ดูนะครับ